อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนป .สี่ นะครับพบกับครูแบงค์อีกแล้วนะครับเราเรียนจบไปแล้วเนาะเรื่องเวลานะครับแต่คราวนี้ครูแบงค์ก็จะทบทวนให้นะครับเพราะว่ากลัวนักเรียนนะครับยังอ่านหน้าปัดหน้าปัดเวลาไม่ค่อยเป็นนะครับอ่ะวันนี้ครูแบงค์ก็จะมาทบทวนนะครับแล้วก็มีการบ้านนะครับไม่เยอะนะครับประมาณสามข้อนะเด็กๆให้นักเรียนฝึกนะครับในการตอบเกี่ยวกับช่วงเวลานะครับอ่ะ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับอ่าวันนี้ครูแบงค์มีนาฬิกาให้ดูนะครับอ่าส่วนใครอยากจะไปเล่นนะอ่าใครอยากจะไปเล่นเดี๋ยวครูแบงค์ก็จะส่งลิงก์ให้เนาะอ่าให้นักเรียนไปกด เรียนรู้หรือไปกดเล่นได้นะครับไปกดเล่นได้ อ่ะครูแบงค์ขอ อธิบายเลยก็แล้วกันนะครับอ่าในหน้าจอนี้ใช่ไหมครับจะเป็นนาฬิกาแบบเข็มนะเด็กๆอ่าครูแบงค์สอนแบบเข็มเป็นหลักนะครับนี่คือหน้าจอแบบเข็มนะครับสีวงสีแดงเนี่ยคือหน้าจอแบบเข็มเห็นไหมครับ อันนี้คือดิจิตอลเห็นไหมครับที่มันขึ้นตรงเนี้ยศูนย์ศูนย์เนี่ยสีเขียวเนี่ยคือดิจิตอลนะครับอ่าดิจิตอลเนี่ยมันจะบอกมาเป็นตัวเลขเนาะนักเรียนคงทราบแล้วแหละคราวนี้เรามาดูแบบเข็มนะครับอ่าแบบเข็มอันนี้ขอทบทวนแล้วก็ย้อนอันเดิมนะ แบบเข็มนะครับเข็มวินาทีเห็นไหมครับสีน้ำเงินอันอันเล็กๆอ่า ต่อมาต่อมาครับเข็มวินาทีเห็นไหมครับสีน้ำเงินอันเล็กๆเนี่ยอ่าที่ครูแบงค์เอาเมาส์ชี้เห็นไหมครับ ต่อมาสีเขียวครับคือเข็มนาทีอ่าเข็มนี่บอกเป็นนาทีอย่างเช่นเนี่ยครับครูแบงค์เอาเข็มนาทีเนี่ยชี้ตรงเลขหนึ่งเนี่ยครับมันก็คือประมาณ ห้านาทีนะครับอ่าห้านาที ชี้นี่ก็ประมาณ สิบนาทีอ่าแต่ตรงนี้มันเลขมันคลาดเคลื่อนเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับครูแบงค์อาจจะเลื่อนบ้างนี่ครับประมาณอย่างนี้สิบนาทีนะครับ ต่อไปครับชี้ตรงนี้คือสิบห้านาทีครับเข็มนาทีเห็นไหมครับสีเขียวเนี่ยนับทีละห้าครับอ่านับทีละห้า ก็คือห้า สิบใช่ไหมครับอ่าเลขที่สองก็คือนับเป็นสิบนาทีเข็มสีเข็มยาวนะครับสีเขียวเนี่ยบอกนาทีนะครับอ่านับทีละห้านาที ชี้เลขหนึ่งก็นับเป็นห้า ชี้เลขสองก็นับเป็นสิบใช่ไหมครับชี้เลขสามก็นับเป็นเท่าไหร่ครับสิบห้าชี้เลขสี่ก็นับเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบอ่าชี้เลขห้าก็นับเป็นยี่สิบห้าชี้เลขหกก็นับเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบนาทีชี้เลขเจ็ดก็นับเป็นสามสิบห้าเห็นไหมครับมันจะนับไปทีละห้าครับ ชี้เลขแปดก็นับเป็นสี่สิบชี้เลขเก้าก็นับเป็นสี่สิบห้านะครับนักเรียนดูตรงนี้เป็นหลักเห็นไหมครับสี่สิบห้านาที ชี้เลขสิบปุ๊บ เป็นไงครับนับเป็นห้าสิบเห็นไหมครับเพิ่มทีละห้านะเด็กๆอ่าชี้เลขสิบเอ็ดอีกก็นับไป เป็นเท่าไหร่ครับห้าสิบห้าอ่าเลขสิบ สิบสองก็เป็นหกสิบนาทีมันก็ครบเป็นชั่วโมงใหม่นะครับมันก็เริ่มศูนย์ศูนย์ใหม่นะครับเห็นไหมครับมันนับตัดไปเป็นชั่วโมงใหม่เห็นไหมครับก็คือเป็นได้เป็นหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้นะครับเข็มยาวบอกนาทีนะครับบอกทีละห้าอ่าพอมาเริ่มใหม่ครับก็เป็นหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเห็นไหม อ่าหนึ่งชั่วโมง สิบนาทีเห็นไหมครับดูตามเลขสีเขียวเห็นไหมครับหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีใช่ไหมครับเข็มยาวบอกนาทีนะครับนับทีละห้านาทีนะครับอ่าต่อไปครับก็หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเห็นไหมครับหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้า หนึ่งชั่วโมงสามสิบอ่าหรือว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรที่นักเรียนพูดนะครับต่อไปครับหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้า หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าอ่าหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเห็นไหมครับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้าก็นับไปทีละห้าครับต่อไปครับ ครบหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับหกสิบนาทีมันก็ปัดไปเป็น เลขสองครับเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับเนี่ยมันครบหกสิบปุ๊บมันก็ปัดไปเป็นเลขสองทันทีครับก็ไปเริ่มชั่วโมงใหม่เป็นสองชั่วโมงพอดีเห็นไหมครับหกสิบนาทีมันก็คือหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับมันก็ปัดไปเป็นชั่วโมงใหม่เห็นไหมครับอ่าอันนี้ผ่านนะ เข็มยาวบอกนาทีนะครับบอกทีละห้าเนี่ย อ่าชี้เลขหนึ่งนับเลขหนึ่งไปเลยห้า สิบนักเรียนก็ท่องสู่ครูไหมครับสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบอ่าสามสิบห้า สี่สิบใช่ไหมครับสี่สิบห้าตรงนี้ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบนะครับอ่านับไปอย่างนี้นะครับเด็กๆคราวนี้ เข็มสั้นอ่ะครูแบงค์ทวนเข็มสั้นให้ เข็มสั้นนี่บอกชั่วโมงนะครับอ่าเข็มสั้นบอกชั่วโมงเห็นไหมครับถ้าเกิดชี้เลขหนึ่งก็บอกหนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกาใช่ไหมครับไล่ไปครับสามนาฬิกาสี่นาฬิกาห้านาฬิกาเข็มสั้นนี่บอกชั่วโมงครับอ่าชี้เลขห้าก็ห้า ห้านาฬิกาชี้เลขหกก็หกนาฬิกาชี้เลขเจ็ดก็เจ็ดนาฬิกาเข็มสั้นคือสีส้มนะเด็กๆชี้เลขแปดก็แปดนาฬิกาชี้เลขเก้าก็เก้านาฬิกาชี้เลขสิบอ่าก็สิบนาฬิกานะครับ ชี้เลขสิบเอ็ดก็สิบเอ็ดนาฬิกาชี้เลขสิบสองอ่าสิบสองนี่ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงมันจะหยุดประมาณนี้เห็นไหมมันจะทับกันหมดเลยจะทับกันหมดเลยอย่างนี้ ก็คือตอนเที่ยงตรงนะครับอ่าเดี๋ยวกูแบงค์เลื่อนหน่อยนึง ชี้เลขสิบสองก็คือตอนเที่ยงนะครับอ่าหรือว่าสิบสองนาฬิกานะครับ คราวนี้ พอเที่ยงเสร็จปุ๊บ หลังเที่ยงไปแล้วใช่ไหมครับ อ่าหลังเที่ยงไปแล้วก็คือเป็นช่วงเวลาบ่ายหนึ่งนะครับก็นับเป็นสิบสามนาฬิกานะเด็กๆอ่านับเป็นสิบสามนาฬิกาแล้วก็ ต่อไปครับบ่ายสองก็นับเป็นสิบสี่นาฬิกานะครับตอนบ่ายอยู่หลังเที่ยงวัน เห็นไหมครับมันวนมารอบที่สองแล้วเนี่ยอ่านี่รอบแรกก็คือตอนเที่ยงใช่ไหมครับตอนเที่ยงวนไปเนี่ยตั้งแต่ตีหนึ่งเนี่ย ยาวมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเที่ยงวันเที่ยงวันเวลาเรารับประทานข้าวใช่ไหมครับ อ่าคราวนี้พอมันเตลิดเที่ยงวันมาก็เป็นสิบสามนาฬิกาหรือว่าบ่ายหนึ่งใช่ไหมครับต่อมาเตลิดมาอีกครับเราดูที่เข็มสั้นเป็นหลักนะเด็กๆอ่าเข็มสั้นเป็นหลักสีส้มเนี่ย ชี้เลขสิบสองนี่ก็คือสิบสี่นาฬิกาใช่ไหมครับหรือว่าบ่ายสองเห็นไหมครับ ต่อไปครับเลื่อนมาอีกครับเลื่อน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 มาเห็นไหมครับ ชี้สิบ ห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามใช่ไหมครับอ่าสิบห้านาฬิกาต่อไปครับสิบหกนาฬิกาใช่ไหมครับ อ่าสิบหกนาฬิกาจะอยู่ประมาณนี้เนาะหรือว่าสี่โมงเย็นนั่นเองที่นักเรียนพูดถึงครับใกล้กับบ้านแล้วใช่ไหมครับเวลามาโรงเรียน ต่อไปครับสิบเจ็ดนาฬิกาใช่ไหมครับ อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือประมาณห้าโมงเย็นนะครับอ่าต่อไปครับวนไปอีกครับสิบแปดนาฬิกาครับ อ่ายังไม่ตรงครูแบงค์ยังเลื่อนไม่ตรงประมาณนี้ก็แล้วกัน สิบแปดนาฬิกานะครับอ่ะเลื่อนไม่ตรง ประมาณนี้ สิบแปดนาฬิกาเห็นไหมครับสิบแปดนาฬิกาก็คือประมาณหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นที่นักเรียนจะดูข่าวต่อไปครับ สิบเก้านาฬิกาครับอ่าก็คือหนึ่งทุ่มครับนั่นเองนะครับ ที่ข่าวเริ่มมาใช่ไหมครับต่อไปครับสิบสองนาฬิกาเอ้ยพูดผิดครับ ยี่สิบนาฬิกาอ่า เห็นไหมครับยี่สิบนาฬิกาก็คือเวลาประมาณสองทุ่มนะครับอ่าประมาณสองทุ่มต่อไปครับชี้เลขเก้าครับก็คือยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับประมาณสามทุ่มที่นักเรียนเป็นภาษาพูดใช่ไหมครับ ต่อไปครับ ยี่สิบสองนาฬิกาก็คือประมาณสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่ม ต่อไปครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามนาฬิกานะครับอ่าเลื่อนก่อน ยี่สิบสามนาฬิกาก็คือเวลาเท่าไหร่ครับประมาณห้าทุ่มอ่าห้าทุ่ม ต่อไปครับชี้ตรงนี้ครับชี้ตรงเลขสิบสองซ้ำอีกหนึ่งรอบเห็นไหมครับเป็นรอบที่สองแล้วนะครับแต่มันอยู่ในช่วงเวลากลางคืนนะครับก็คือเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับเที่ยงคืนหรือว่า ตอนที่นักเรียนจะเคาน์ดาวน์ปีใหม่ใช่ไหมครับอ่าเคาน์ดาวน์ปีใหม่เห็นไหมครับ ก็คือเวลาเที่ยงคืนนี่หมดไปแล้วครับหนึ่งวัน อ่าเห็นไหมครับนาฬิกาเนี่ยจะหมุนสองรอบ เข็มสั้นนะครับจะหมุนสองรอบ อ่าแล้วรอบแรกเนี่ยหมุนหมุนหมุนไปเนี่ย อ่าก็คือช่วง ช่วงเวลา ช่วงเวลาตอนตั้งแต่ตีหนึ่งไปจนถึงเที่ยงวันใช่ไหมครับอ่านี่คือหนึ่งรอบเห็นไหมชี้เลขสิบสองเนี่ยอ่าแต่มันยังไม่สิ้นกลางวันใช่ไหมครับสิ้นตอนช่วงกลางวันก็คือยังไม่หมดเวลากลางวันใช่ไหมครับก็ยาวไปอีกครับยาวไปอีกรอบที่สองครับมาช่วงเวลากลางคืนครับเห็นไหมครับก็ครบหนึ่งวันพอดีเห็นไหมครับสองรอบ อ่าหนึ่งวันก็คือมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเด็กๆอ่าหนึ่งวันก็คือมียี่สิบสี่ชั่วโมง แต่นาฬิกาเรือนนี้มันมีแค่สิบสองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องวนสองรอบครับเพื่อให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเห็นไหมครับนาฬิกาเรือนเนี่ยมีเนี่ยหน้าปัดมาเนี่ยหน้าปัดเข็มเนี่ยมีแค่สิบสองชั่วโมง นะครับมันต้องวนสองรอบอ่าวนรอบแรกคือช่วงกลางวันนะครับ ช่วงกลางวันแล้ววนรอบที่สองคือช่วงกลางคืนนะครับช่วงกลางคืนอ่าเด็กๆพอจะได้เนาะ <coughs> ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับ สรุปนะครับก็คือเข็มยาวบอกนาทีเนี่ยชี้ทีละห้านาทีเห็นไหมเด็กๆอ่าห้านาที เลื่อนมานี้ก็ห้านาทีเห็นไหมครับอ่าเป็นสิบนาทีแล้ว เลื่อนมานี้ก็เป็นสิบห้าเห็นไหมครับวนไปเรื่อยๆครับห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบจนครบหกสิบครับอ่าเนี่ยเนี่ยพอจะครบหกสิบปุ๊บมันก็ปัดไปเป็นชั่วโมง เห็นไหมครับหนึ่งชั่วโมงใหม่ อ่านักเรียนน่าจะได้นะเข็มสั้นบอกนาทีเออเข็มยาวบอกนาทีเข็มสั้นบอกชั่วโมงนะครับอ่า เข็มยาวเนี่ยบอกทีละห้านาทีห้านาทีห้านาทีเข็ม สั้นเนี่ยบอกทีละชั่วโมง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 ไปเรื่อยๆนะครับแต่เข็มสั้นเนี่ยจะวนสองรอบเด็กๆอ่าวนสองรอบรอบแรกคือช่วงเวลากลางวันอ่าเวลากลางวันพอวนไปถึงเที่ยงวันปุ๊บเสร็จปุ๊บ คราวนี้ก็วนไปอีกมันยังอยู่กลางวันอยู่กลางวันอยู่ก็เริ่มเข้ากลางคืนเห็นไหมครับพอชี้หกโมงเนี่ยก็เริ่มเข้าเวลากลางคืนแล้วอ่าเริ่มเข้าเวลากลางคืนแล้วไปจนถึงเที่ยงคืนเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือครบสองรอบอ่ะอธิบายใหม่นะเข็มสั้นบอกนาทีนะครับนับล็อกละห้าอ่าล็อกละห้าเข็มพูดผิดนะครับเข็มยาวอ่า เข็มยาวนะครับบอกนาทีนับล็อกละห้าเข็มยาวคือสีเขียวนะเด็กๆอ่าสีเขียวนี้นับล็อกละห้า นะครับต่อมาเรามาดูเข็มสั้นครับเข็มสั้นบอกชั่วโมงนะครับเข็มสั้นบอกชั่วโมง เข็มสั้นนี่วนสองรอบครับเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนใช่ไหมครับเที่ยงคืนยาวมาตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าหกโมงเช้าหนึ่งโมงเช้าแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วก็เที่ยงวันใช่ไหมครับพอเที่ยงวันเสร็จปุ๊บเริ่มวนมาตอนบ่ายครับบ่ายหนึ่งก็ยังอยู่ในช่วงกลางวันอยู่นะ อ่ายังอยู่ในช่วงกลางวันอยู่บ่ายสองก็ยังอยู่ในช่วงกลางวันอยู่บ่ายสามบ่ายสี่ห้าโมงเย็นก็ยังอยู่ในช่วงกลางกลางวันอยู่เนาะแล้วก็หกโมงเย็นเห็นไหมครับอ่าหกโมงเย็น หกโมงเย็นเสร็จปุ๊บก็หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ถึงเที่ยงคืนเห็นไหมครับพอเที่ยงคืนเสร็จปุ๊บทำไงครับก็เริ่มวันใหม่ครับอ้าวเริ่มวันใหม่ก็นับใหม่ครับตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า เห็นไหมครับหกโมงเช้าหนึ่งโมงเช้า สองโมงเช้าสามโมงเช้าสี่โมงเช้าห้าโมงเช้า แล้วก็เท่าไหร่ครับ เที่ยงวันใช่ไหมครับพอเที่ยงวันเสร็จยังอยู่ในช่วงกลางวันอยู่ก็วนมาใหม่ครับอ่ะ วนมาใหม่อีกนะครับวนมาใหม่วนไปเรื่อยๆครับ อ่าวนไปจนถึงเที่ยงคืนเห็นไหมครับนาฬิกาของเราก็จะวนอยู่เนี่ยนะครับเที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะครับเที่ยงวันยันเที่ยงคืน คราวนี้ครูแบงค์จะพามาอ่านเวลาบ้างนะครับเวลา สมมุติว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันอย่างเดียวนะเด็กๆอ่าครูแบงค์ยกตัวอย่างสถานการณ์ตอนกลางวันนะครับเพราะว่าจะให้การบ้านนักเรียนเป็นตอนกลางวันนะ อ่ะ ตอนกลางวันนะครับเราเริ่มนับตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับเด็กๆอ้าวตีหนึ่งมันยังมืดอยู่เลยครูแบงค์ นะครับ ก็ หมาย ตอนกลางวันเนาะอ่าตอนกลางวันหรือว่า เอ เอ็ม ใช่ไหมครับอ่าช่วงเวลานั้น เอ เอ็ม ก็คือหลังเที่ยงคืนไปเนี่ยพระอาทิตย์มันก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับแต่มันยังอยู่ มันก็อืม อ่ะบางคนสงสัยทำไมครูแบงค์ช่วงกลางวันมันเป็นตีหนึ่งเหรอครูแบงค์อ่ะพอตรงนี้ใช่ไหมครับขอก็สิ้นสุดแล้วครับเห็นไหมครับพอเที่ยงคืนเสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่ะ เนี่ยตอนนักเรียนจะเข้าดาวใช่ไหมครับอ่ะพอจะเข้าดาวเที่ยงคืนเสร็จปุ๊บเราเริ่มวันใหม่ใช่ไหมครับเริ่มวันใหม่นี้ก็นับเป็นวันใหม่แล้วครับอ่าเห็นไหมครับนับเป็นวันใหม่แล้วเพราะฉะนั้นนับเป็นวันใหม่มันก็เริ่มเข้าสู่เวลากลางวันนะเด็กๆอ่าเห็นไหมครับตีหนึ่งเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่เวลากลางวันแล้วแต่ แต่ท้องฟ้ามันยังมืดอยู่นะเด็กๆอ่าท้องฟ้ามันยังมืดอยู่แต่ก็คือพระอาทิตย์มันเริ่ม มันเริ่มส่องแสงมาที่โลกของเราแล้ว อ่าแต่มันยังยังไม่ถึงประเทศเราอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แต่เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเริ่มตีหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มเป็นเวลากลางวันแล้วครับเริ่มเข้าสู่กลางวันแล้วแต่มันยังมืดอยู่นะท้องฟ้าเด็กๆยังมืดอยู่มันอาจจะขัดต่อความรู้สึกหน่อยนะก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูครับครูแบงค์จะขออธิบายแต่ช่วงเวลากลางวันนะเด็กๆอ่าช่วงเข้าเข้าใจคำว่าช่วงเวลากลางวันเนาะอ่าช่วงเวลากลางวันก็คือเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งนะอ่านักเรียนจำไว้งั้นว่าเริ่มเริ่มประมาณตั้งแต่ตีหนึ่งหลังเที่ยงคืนไปอ่ะ พอหลังเที่ยงคืนเขาดาวเสร็จใช่ไหมครับก็เริ่ม เริ่มวันใหม่นะครับอ่านั่นแหละก็คือช่วงเวลากลางวันนะ อ่ะอย่างในที่นี้นะครับเห็นไหมครับ เข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่งเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองเห็นไหมครับหมายความว่าอ่านเวลาได้ก็คือเท่าไหร่ครับ ตีหนึ่งนั่นเองนะครับตีหนึ่งอ่าเอาช่วงเวลากลางวันนะช่วงเวลากลางวันก็คือตีหนึ่งต่อมาครับ อ่าครูแบงค์เปลี่ยนเลขบ้าง เห็นไหมครับเข็มสั้นเนี่ยมันเลื่อนจากเลขหนึ่งใช่ไหมครับมันยังไม่ถึงเลขสองใช่ไหมครับเข็มสั้นคือสีส้มเนี่ย เลื่อนจากเลขหนึ่งยังไม่ถึงเลขสองใช่ไหมครับมันก็ยังอยู่ในช่วงเวลาตีหนึ่งอยู่ อ่าอยู่ในช่วงเวลาตีหนึ่งอยู่แต่เรามาดูเข็มนาทีครับเข็มนาทีคือเข็มสีเขียวเนี่ยหรือว่าเข็มยาวนะครับอ่านาฬิกาบางอันก็จะเป็นเข็มยาวนาฬิกาบางอันก็จะเป็นสีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะใช้ว่าเข็มยาวนะครับเข็มยาว อ่ะเข็มยาวชี้เลขหกคือกี่นาทีครับเราก็นับไปสิครับช่องละห้าเลขหนึ่งก็ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเห็นไหมครับชี้เลขหกก็คือสามสิบนาทีอ่ะถ้าเกิดเข็มยาวมาชี้เลขตรงเลขเจ็ดบ้างเห็นไหมครับเข็มสั้นก็จะค่อยๆเลื่อนชิดเลขสองแล้ว อ่า ชี้เลขเจ็ดบ้างเนี่ยก็อยู่ประมาณสามสิบห้านาทีเห็นไหมครับอ่ะพอครูแบงค์เลื่อนเข็มยาวไปเรื่อยๆครับเข็มยาวไปเรื่อยๆ เข็มยาวไปเรื่อยก็เห็นไหมครับเข็มสั้นก็จะใกล้เลขสองขึ้นเรื่อยๆครับเข็มสั้นคือสีส้มเห็นไหมครับสีส้มก็จะใกล้เลขสองไปเรื่อยใกล้ไปเรื่อยๆครับตรงนี้ยังไม่ถึงเลขสองนะเนี่ย มันยังเยื้องอยู่เห็นไหมเด็กๆอ่ามันยังไม่ถึงเลขสอง พอมันชี้ตรงเลขสิบสองพอดีครับเข็มยาวชี้ตรงเลขสิบสองพอดีเห็นไหมครับเข็มสั้นชี้ตรงเลขสองเป๊ะเลย อ่าก็อ่านคราวนี้อ่านค่าเวลาครับ อ่านเวลาก็คือตีสองนั่นเองครับหรือว่าสองนาฬิกานะเด็กๆอ่าช่วงเวลานี้คือสองนาฬิกานะครับคือสองนาฬิกา ต่อไปครับ พอเข็มยาวกระดิกมาหนึ่งล็อกปุ๊บเห็นไหมครับเข็มสั้นก็เลื่อนมานิดนึงอ่าเลื่อนหนีจากเลขสองมานิดนึงเห็นไหมครับอ่า เราก็มาดูครับ เข็มสั้นยังอยู่ในเลขสองอยู่เห็นไหมครับมันยังชี้อยู่มันเลื่อนออกมาจากเลขสองก็จริงมันยังไม่ถึงสามใช่ไหมครับมันก็คือสองนาฬิกาอยู่เหมือนเดิมครับคราวนี้เรามาดูเข็มยาวครับ เข็มยาวนี่บอกนาทีใช่ไหมครับชี้เลขหนึ่งก็คือห้านาทีเห็นไหมครับมันก็เลื่อนมาเรื่อยๆครับเลื่อนมาเลื่อนมาอีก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 อ่าเลื่อนมาเข็มสั้นก็กระดิกมานิดนึงเห็นไหมครับอ่ากระดิกมานิดนึง เข็มสั้นก็ยังอยู่ในเลขสองอยู่เห็นไหมครับมันอาจจะเลื่อนเลยเลขสองมาแต่มันก็ยังอยู่ในช่วงเลขสองอยู่เนี่ยช่วงเลขสองถึงตรงเนี้ยอ่าที่ยังไม่ชี้เลขสามเนี่ยช่วงเลขสอง อ่ะทีนี้เรามาอ่านครับเข็มสั้นยังอยู่ในเลขสองอยู่ก็คือสองนาฬิกานะครับ เรามาดูเข็มยาวครับ อ่าเข็มยาวชี้ที่เลขสองเอานักเรียนก็นับสิครับห้าเข็มยาวนับทีละห้านะบอกนาทีนะครับเข็มยาวบอกนาทีก็นับทีละห้า ห้าแล้วก็สิบครับอ่าห้าแล้วก็สิบนับทีละห้านะห้าต่อไปก็สิบ สิบห้า พูดง่ายๆคือตอนนี้ก็คือสองนาฬิกาสิบนาทีนะครับอ่าสองนาฬิกาสิบนาทีก็คือประมาณตีสองมันเริ่มเข้าสู่กลางวันแล้วแหละแต่มันฟ้าบ้านเรามันยังมืดอยู่ใช่ไหมครับก็ไม่เป็นไร คราวนี้เข็มยาวก็วนมาเรื่อยๆครับเข็มยาวบอกนาทีก็ไล่มาแล้วครับไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆเห็นไหมครับเข็มสั้นก็เริ่มกระดิกนะครับนักเรียนเห็นเข็มสั้นกระดิกไหมสีส้มเห็นไหมครับ อ่าเข็มสั้นก็เลื่อนเริ่มกระดิกเข้ามาชิดใกล้เลขสาม อ่าเข้ามาชิดใกล้เลขสามครูแบงค์หยุดไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตอนเนี้ยเข็มสีส้มก็คือเข็มชั่วโมงใช่ไหมครับ มันชี้อยู่เลขสองอยู่เห็นไหมครับ แต่มันใกล้เลขสามแล้ว แต่มันยังอยู่ในของเลขสองอยู่เห็นไหมเด็กๆเนี่ยมันยังไม่ถึงเลขสาม เพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในช่วงเวลาสองนาฬิกาอยู่นะเด็กๆ อ่า เพราะครูแบงค์กลัวนักเรียนชอบตอบผิดตรงเนี้ย สมัยเด็ก สมัยตอนเด็กครูแบงค์ก็ชอบตอบผิดเนี่ยมันใกล้เลขสามไงมันก็น่าจะตอบสามไม่ใช่นะครับ มันยังไม่ถึงครับ เวลามันเลื่อนนาฬิกามันจะเลื่อนทางเดียวใช่ไหมเด็กๆ อ่า มันค่อยๆเลื่อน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 มาจนถึงนี้ แต่มันยังไม่ถึงเลขสามครับเนี่ย ถ้าเกิดมันถึงเลขสามมันต้องชี้ตรงเลขสามครับ แล้วก็ล่างเลขสามลงมานะครับ แต่ในที่นี้มันยังไม่ชี้ตรงเลขสาม เห็นไหมครับ มันอยู่ในช่องของเลขสองอยู่เนี่ย เนี่ยช่องของเลขสอง เพราะฉะนั้นยังอยู่สองนาฬิกาอยู่นะเด็กๆ อย่าไปจำ อย่าไปดูใกล้กันนะ ให้ดูว่ามันยังอยู่ในช่องของเลขอะไร ตอนนี้มันยังอยู่ในช่องของเลขสองเนี่ย ช่องของเลขสองถึงแค่นี้ เห็นไหมครับ ที่ครูแบงค์ทำเมาส์ไว้เนี่ย ถึงแค่นี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงสองนาฬิกาอยู่ เข็มสั้นเนี่ยบอกชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็คือเส้นสีส้มเนี่ย ยังอยู่ในสองชั่วโมงอยู่ ต่อมาเรามาดูเข็มนาทีครับ อ่า เข็มนาทีหรือว่าเข็มยาวนั่นเองครับ เส้นสีเขียวนะครับ ชี้เลขเก้า เลขเก้ามันคือกี่นาทีล่ะครูแบงค์นักเรียนก็นับไปทีครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งเลยครับทีละห้า อ่า คราวนี้เราจะดูเข็มยาวนะเด็กๆ เข็มยาวก็คือสีเขียวเนี่ย นักเรียนก็นับไปล็อกละห้าครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า มันชี้เลขเก้าก็คือสี่สิบห้านาทีครับ มันก็เลื่อนไปอีกครับ เลื่อนไปอีกเข็มสีส้มเนี่ยหรือว่าเข็มสั้นก็ใกล้ยิ่งแต่ใกล้เลขสามไปเรื่อยๆครับ ใกล้ไปเรื่อยๆครับ มันอาจจะชี้แล้วบางส่วนครับ แต่มันยังไม่ชี้ตรงเลขสามตรงกลางนะครับ นักเรียนเนี่ย ถ้าเกิดตรงกลางคือตรงนี้นะครับ นักเรียนถึงจะนับเป็นสามนาฬิกานะ อ่า อย่างนี้ก็คือมันใกล้เลขสามเฉยๆนะครับ มองว่าเป็นใกล้เลขสาม แล้วก็ใกล้ไปอีก ใกล้ไปอีก ใกล้ไปเรื่อยๆ ใกล้ไปเรื่อยๆ จนถึงเลขนี่ครับ อ่า เข็มสั้นชี้เลขสิบสองพอดี แล้วเข็มยาวชี้เลขสิบสองพอดีนะครับ เข็มยาวชี้เลขสิบสองพอดี เพราะฉะนั้นเข็มสั้นก็จะมาชี้เลขสามนะครับ มันก็คือสามนาฬิกานั่นเองนะครับ อ่า หรือว่าสามชั่วโมงเนาะ สามนาฬิกาหรือว่าสามชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเข็มสั้นนะครับ ชี้เลขสามพอดีเห็นไหมครับ มันชี้ตรงกลางเลขสามพอดีแล้ว มันเริ่มเข้าสู่เวลาสามนาฬิกาแล้ว หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่เวลาสามนาฬิกาไปเรื่อยๆครับเนี่ย ไล่ไปครับ ห้านาที สิบนาที สิบห้า ยี่สิบ เห็นไหมครับ ยี่สิบห้า ก็เริ่มเข้าใกล้เลขสี่แล้ว ใช่ไหมครับ ต่อไปก็เป็นสามสิบ อ่า สามสิบนาที สี่สิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ เห็นไหมครับ เริ่มเข้าใกล้เลขสี่แล้ว อ่ะ พอเริ่มเข้าใกล้เลขสี่อยู่ตรงนี้นะครับ มันยังอยู่ในช่วงเวลาของสามนาฬิกาอยู่ เห็นไหมครับ นักเรียนเนี่ย เนี่ยที่ครูแบงค์เอาเมาส์ชี้ให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า เพราะว่าสมัยก่อนครูแบงค์ก็เคยตอบผิดเหมือนนักเรียนนี่แหละครับ เนี่ยครูแบงค์เอาเมาส์ชี้เห็นไหมครับ มันยังอยู่ในช่วงเลขสามอยู่นะ ทั้งๆที่เข็มสั้นเนี่ยมันใกล้เลขสี่แล้วก็จริง แต่ล็อกของเลขสามมันยังอยู่ในล็อกของเลขสามอยู่เห็นไหมเนี่ย ล็อกของเลขสามยาวมาถึงเนี่ย เนี่ยเนี่ยขีดนั่นขีดเนี่ยเนี่ยยาวมาถึงเนี่ย เห็นไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เข้าใกล้อีกเข้าใกล้อีกตรงนี้เข้าใกล้อีกอ่าเข้าใกล้อีกเนี่ยมันใกล้จะเลขสี่แล้วเราดูจากเข็มยาวเห็นไหมครับเข็มยาวมันยังไม่ชี้เลขสิบสองเห็นไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เข้าเข้าใกล้เลขสี่ไปเรื่อยๆครับอ่ายังอยู่ในสามนาฬิกาอยู่ตอนนี้ก็อ่านว่าสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนักเรียนก็นับไล่ไปเลยครับ เข็มยาวบอกนาทีใช่ไหมครับอ่าล็อกละห้าครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้าเห็นไหมครับชี้เลขสิบเอ็ดเข็มยาวคือห้าสิบห้านาทีแต่มันยังอยู่ในห้วงเวลาของสามนาฬิกาอยู่นะเด็กๆอ่ะพอเลื่อนไปตรงเลขสิบสองเป้ง เห็นไหมครับ เข็มสั้นชี้ตรงเลขสี่พอดีเลยเนี่ยไอ้ขีดเลขสี่เห็นไหมครับตรงขีดนักเรียนดูขีดนะเนี่ยขีดตรงเลขสี่เนี่ย มันก็คือสี่นาฬิกานะครับ อ่าสี่นาฬิกาคราวนี้ก็ไล่ไปอีกครับเอาไล่ยาวอีกสี่นาฬิกาก็ไล่ไปเรื่อยๆครับอ่าไล่ไล่ไล่ไปตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วอันนี้ครึ่งทางแล้วเห็นไหมครับ อ่ามาครึ่งทางแล้วเห็นไหม ต่อไปครับ ก็ยังอยู่สี่นาฬิกาสามสิบอยู่เห็นไหมครับสี่นาฬิกาก็คือเข็มสั้นยังยังชี้อยู่ในช่วงของเลขสี่เห็นไหมครับช่วงของเลขสี่ยาวถึงนี้อ่ายาวถึงนี้ นะครับ ต่อไปครับก็ไล่ไปอีกครับไล่ไปอีกจนจะใกล้ครับอ่าครูแบงค์เอาประมาณนี้ให้เด็กเรียนเห็น นะครับ อ่ะตอนนี้บางคนอาจจะตอบผิดใช่ไหมครับอาจจะตอบเป็นห้านาฬิกายังนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงของเลขสี่อยู่เห็นไหมครับเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ นักเรียนเห็นไหมประมาณนี้ยังอยู่ในช่วงของเลขสี่อยู่ช่วงของเลขสี่ยาวถึงนี้ครับ เนี่ย อ่าช่วงของเลขสี่ยาวถึงนี้เห็นไหมเด็กๆมันยังอยู่ในช่วงของเลขสี่อยู่เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นสี่นาฬิกาอยู่นะครับอ่าสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็ไล่ไปครับอ่าพอครบตรงนี้ก็เป็น ห้านาฬิกานะครับอ่าห้านาฬิกาหรือว่าตีห้านั่นแหละนะครับ อ่าอันนี้ก็คือช่วงเวลากลางวันเริ่มเข้าตอนเช้าแล้วนะอ่าเราก็วนไปครับวนไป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 นะครับวนไปเรื่อยๆครับ อ่าวนไปนะครับช่วงเวลากลางวันครับ ช่วงเวลากลางวันนี้มันยาวเนาะอ่าวนไปครับจนถึงตอนอันนี้ถึงตอนเที่ยงวันแล้วอ่าเที่ยงวันเสร็จปุ๊บก็มาวนอีกครับชี้เลขหนึ่งเนี่ยก็ถึงตอนบ่ายแล้วอ่ายังอยู่ในช่วงกลางวันอยู่ใช่ไหมครับ อ่าวนไปอีกวนไปอีกครับอ่าวนไปอีก อ่าจนถึงตอนประมาณไหนครับประมาณหกโมงเย็นเห็นไหมครับอ่าหกโมงเย็นนี่เข้าตอนเย็นแล้วเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ่ะ คราวนี้เราไปดูแบบทดสอบดีกว่านะครับ การบ้านนะที่ครูแบงค์จะให้นักเรียนทำมีอยู่สามข้อนะเด็กๆอ่ะ ก็คือเวลาช่วงกลางวันทั้งนั้นเลยนะครับเวลาช่วงกลางวันเดี๋ยวครูแบงค์เลื่อนก่อนอันนี้เดี๋ยวครูแบงค์ส่งภาพให้นะเด็กๆนะไม่เป็นไร นี่ครับหน้าปัดนะเวลานี่เป็นเวลาช่วงกลางวันครับอ่ะ เวลาช่วงกลางวันใช่ไหมครับเข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสองนักเรียนก็วาดภาพนี้ด้วยครับภาพนาฬิกาเนี่ย อ่าวาดแค่หน้าปัดนาฬิกาพออาจจะเอาเหรียญเอาอะไรก็ได้นะครับเด็กๆอันใหญ่ๆหน่อยนะมาวาดนะครับแล้วก็ตอบด้านล่างให้ครูแบงค์ครับว่ากี่นาฬิกาเนาะ อ่าเดี๋ยวครูแบงค์ไปเลื่อนให้ดูนะครับเข็มสั้นชี้เลขหกเข็มยาวชี้เลขสิบสองนะครับอ่ะย้อนกลับมาครับ อ่ะพอดีเลยเนี่ย เข็มสั้น เข็มสั้นชี้ที่เลข หกเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองนะครับแต่มันคือช่วงตอนกลางวันนะครับอันนี้มันตอนเย็นแล้วครูแบงค์ย้อนกลับไปก่อน อ่าขอย้อนกลับไป อ่าประมาณนี้ช่วงเวลาตอนกลางวันนะครับ เนี่ยเวลาเท่าไหร่เนี่ยตอนกลางวันอ่าเวลาเท่าไหร่เนี่ยตอนเช้าล่ะตอนเช้าอ่ะ เข็มสั้นชี้ตรงเลขหกเนี่ยคือเวลาเท่าไหร่แล้วเข็มยาวเนี่ยมันชี้ตรงเลขสิบสองมันก็คือศูนย์ศูนย์นั่นเองใช่ไหมครับศูนย์นาทีอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปตอบให้ครูแบงค์ครับกี่นาฬิกาว่าไปครับจุด ศูนย์ศูนย์นใช่ไหมครับอ่าข้อแรกนะครูแบงค์ใบให้นะ ต่อไปครับเราไปดูข้อที่สองข้อที่สองคือข้อนี้นะเด็กๆเข็ม ช่วงเวลากลางวันอยู่นะครับอ่าเรายังอยู่ในช่วงเวลากลางวันนะ เข็ม เข็มสั้นชี้ที่เลขสองนะครับเข็มยาวชี้ที่เลขหกอ่าช่วงเวลากลางวันนะครับ ช่วงเวลากลางวันก็คือช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนั่นแหละนะครับเด็กๆจำง่ายๆอ่ะมันอาจจะคาบเกี่ยวกัน เอ เอ็ม พี เอ็ม ช่างมันนะครับช่วงเวลากลางวันก็คือช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนะเด็กๆอ่าตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็คือเข็มสั้นชี้เลขหกเข็มยาวชี้เลขสิบสองน่าจะเป็นเวลาอะไรครับพระอาทิตย์ขึ้น ใช่ไหมครับอันนี้ครับต่อมาครับข้อที่สองครับช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกันครับเข็มสั้นชี้ที่ระหว่างเลขสองกับเลขสามใช่ไหมครับเข็มยาวชี้ตรงเลขหก อ่าเราก็มาดูครับ เข็มสั้นใช่ไหมครับชี้ระหว่างเลขสองเลขสาม อ่าเลขสองเลขสามประมาณนี้เข็มยาวจะชี้ตรงเลขหกเนาะอ่านี่คือตอนกลางวันใช่ไหมครับอ่าพอนักเรียนหลังเที่ยงมาปุ๊บ นักเรียนก็นับครับหลังเที่ยงมาใช่ไหมครับก็นับเป็น สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาอ่าสิบสี่นาฬิกาไม่รู้กี่นาทีนักเรียนก็นับไล่สิครับเข็มยาวนับล็อกละห้าครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบใช่ไหมครับอ่าประมาณกี่นาทีก็ว่าไปครับ ยึดช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นเป็นหลักนะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเด็กๆจะงง ต่อมานะครับ เราไปดูข้อที่สามอ่ะข้อที่สามครูแบงค์เลื่อนให้ก่อน ข้อที่สามเรายังอยู่ในช่วงเวลากลางวันอยู่ครับช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เข็มสั้นชี้ที่เลข สิบเอ็ดนะครับอ่าเข็มสั้นชี้ที่เลขสิบเอ็ดเข็มยาวชี้ที่เลขหนึ่งอ่าเราก็มาดูครับตัวอย่างของเราเข็มสั้นชี้ที่เลขสิบเอ็ด เข็มยาวชี้ที่เลขหนึ่งนะครับอ่ามันคือเวลากี่นาฬิกาเนี่ย นักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์นะครับประมาณนี้ได้ไหมครับมีทั้งหมดสามข้อนะเด็กๆอ่าก็เขียนตอบตอบในช่องนี้อ่าตอบในช่องนี้เห็นไหมครับด้านล่างนี้เดี๋ยวครูแบงค์จะเอาเอาการบ้านนี้ลงให้นะครับอ่า เพราะว่าในนี้อาจจะมองไม่ชัดเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาการบ้านลงให้นะ อ่ามีอยู่สามข้อนะครับให้นักเรียนบอกเวลาช่วงกลางวันอ่าเอาบอกเอาแค่ช่วงกลางวันก่อนนะครับช่วงกลางวันก็คือช่วงที่พระอาทิตย์อยู่บน บนหัวเรานะครับอ่าบนหัวเราก็คือช่วงเวลากลางวันนะเด็กๆอ่า แต่คราวนี้จุดที่ต้องสังเกตอ่ะครูแบงค์ไล่ใหม่ให้ไล่ให้ฟังใหม่นะ จุดที่ต้องสังเกตนะครับอ่าอย่างเช่นตอนนี้หกโมงเช้าใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยหกโมงเช้าพอหกโมงเช้าเสร็จปุ๊บก็มาหนึ่งโมงสองโมงสามโมงสี่โมงใช่ไหมครับหรือว่าสิบนาฬิกาสิบเอ็ดโมง สิบสองใช่ไหมครับตอนเที่ยงพอเที่ยงเสร็จปุ๊บตรงนี้นักเรียนต้องนับเป็นสิบสามนะครับอ่าหลังเที่ยงเนี่ย หลังเที่ยงก็คือหลังนักเรียนทานข้าวเสร็จอะตอนกลางวันอะ นักเรียนก็ต้องนับเป็นสิบสามนะแล้วก็ไล่ไปสิบสี่ สิบห้า สิบหก ใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับช่วงเวลากลางวันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยสิบห้า สิบหกประมาณเนี้ย อ่ะ นะครับคนนี้ครูแบงก์ก็ฝากงานไว้เนาะเด็กๆมีอยู่ทั้งหมดสามข้อนะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเดี๋ยวเอารูปลงให้นะเด็กๆอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับครูแบงก์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนักเรียนนะครับ ให้ทำลงสมุดนะครับอ่าให้ทำลงสมุดเพราะว่าเราเรียนจบในแบบฝึกหัดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ครูแบงก์ก็จะทบทวนไล่ย้อนกลับไปนะครับ อ่าตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่หกให้เนาะสำหรับเด็กๆนะครับสำหรับวันนี้ครูแบงก์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย